In กับ into หลายคนยังสับสนว่าตกลงมันคล้ายมันเหมือนหรือมันอะไรยังไง วันนี้จะมาอธิบายให้ฟัง สวัสดีครับคุณพิธานะฮะจาก Topic Academy วันนี้มาพูดถึง in กับ into ซึ่งแน่นอนมันอาจจะเขียนคล้ายๆกันทำให้หลายคนยังสับสนนะครับ เจอในรูปประโยคต่างๆ ก็เลยเหมือนแบบบางทีแปลสลับกัน หรือว่าไม่มั่นใจตกลงมันแปลว่ายังไงดี วันนี้ก็เลยมาไขความลับตรงนี้มาไขข้อสงสัยตรงนี้นะฮะ in กับ into เป็น preposition เหมือนกัน ก็จะตามด้วยคำนามนะครับ แต่ว่า in เนี่ยมันแปลว่าใน หรือคือมันแบบอยู่ข้างในแล้วนะฮะ เช่น she is in the room she is in the room ก็คือเธออยู่ในห้อง อยู่ในห้องแล้วอะไรแบบนี้หรือว่า a ball is in a box a ball is in a box นะก็คือเหมือนแบบลูกบอลเนี่ยมันอยู่ในกล่อง แสดงว่าโมเมนต์คือมันอยู่ในกล่องแล้วนะครับ แต่ into into เนี่ยมันคือเหมือนแบบเข้าไปข้างในนะมันบอกอ่า motion หรือบอกโมเมนต์ของการแบบเข้าไปข้างในอย่างเงี้ย ดังนั้นมันก็เลยมีความต่างกัน in คืออยู่ข้างในละ แต่ into คือเข้าไปข้างใน เช่น สมมุติเราบอกว่า let's uh let's go into the park อย่างเงี้ย ก็คือเหมือนแบบป่ะเราเข้าไปในสวนกันดีกว่า อย่างเงี้ย หรือว่าเราบอกว่า stop um stop running around and get into bed อย่างเงี้ย ก็คือเหมือนแบบ หยุดวิ่งไปวิ่งมาได้แล้วเหมือนแบบแล้วเข้าไปนอนเงี้ยเราใช้เหมือนแบบ into เข้าไปในที่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนั้น หรือเราอาจจะบอกว่าอืม I can't get into these trousers anymore uh they are far too small for me อย่างเงี้ยก็คือเหมือนแบบฉันไม่สามารถที่จะยัดตัวเองเห็นไหมลงไป into these trousers anymore นะลงไปในกางเกงอันเนี้ยได้อีกต่อไปแล้ว เพราะว่ามันมันแบบมันเล็กมากเกินไปสำหรับฉันละตอนนี้ <laughs> อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเชิงของ into จริงๆแล้วเนี่ยก็ดูรูปประโยคง่ายๆ เช่นเราบอกว่า I look into your eyes อย่างเงี้ย I look into your eyes คือเหมือนแบบฉันจ้องเข้าไปในตาของเธอ แต่ถ้าเราจะบอกว่าฉันมองที่เธอเราบอก I look at you เฉยๆก็ได้ แต่ถ้าจะบอกมันจ้องเข้าไปในตาเลยเราก็บอก I look into your eyes อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็หยิบเอาไปใช้ได้นะฮะ แต่ว่าจริงๆ into มันก็จะมีบริบทที่อาจจะมากไปกว่าการที่เราบอกว่าจ้องเข้าไปข้างในหรือมันแบบทะลุเข้าไปข้างในแบบนี้ ก็มีเช่นกันนะฮะหลายคำซึ่งเดี๋ยวถ้าพูดในรอบนี้ไปเลยบางทีมันอาจจะเดี๋ยวสับสนนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะนะครับในเชิงของการเปรียบเทียบระหว่าง in กับ into in อยู่ข้างในแล้ว into ก็คือเหมือนแบบเข้าไปข้างในอ่าอย่าแปลผิดกันนะครับ